สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่เสียงสอง
โอ้ยผู้ชายก็มีเสียงสองเหรอคะ
<laughs> นี่
ทำอะไร
โลโก้นี่
โลโก้อันแสนจะสวยงามและ abstract อ่ะเดี๋ยวฉันถามให้ดูเปิร์สโอ้โหอยากให้ดูเต็มเต็มอุ้ยคุณอลังการมาลังมาเลืองอยู่นะ
อ่า
มีความแบบว่าลุกเล่นเส้นเยอะอะไรก็ว่าไป <laughs> อ่ะตามสบายตอนนี้กำลังขัดอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
เนี่ย ใช่ใช่กำลังขัดขัดเก็บงานเทสงานอยู่
อ่า ค่ะ อันนี้อยากจะบอกเลยว่าเป็นลูกค้าใหม่นะคะอุ้ยตายแล้วดีใจยังเลยได้เปิดลูกค้าใหม่
อืม
คือคุณขิม คุณขิม Wedding Zone Studio นะคะ อยู่ที่สุราษฎร์
อืม
โอ้โห แต่ว่างานคุณขิมเนี่ยแบบ ใหญ่มากสวยมากนะจ๊ะ
อ่า
ในส่วนของเพจอ่ะบุ้มขึ้นเพจให้ตรงนี้ ในส่วนของเพจชื่อเพจว่า รับจัดงานแต่งครบวงจรสุราษฎร์ธานี
อืม
อ่ะคุณเข้าไปดูกันซิเข้าไปกดไลค์ให้กำลังใจกันซิ งานสวยเลย ฉันไปทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมถึงจะได้เพิ่งมาแจมกับเขา <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณขิมทำงานง่ายมากนะคะบีฟกันแบบว่า ง่ายเลย คุยง่ายเลย เนื่องด้วยอาจจะเราเราอาจจะได้เห็นกันมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่ได้แตะกันว่าอะ
อืม
อะไรที่บ้านผู้กันที่จะไปเหมาะไปสมไปแบบ เนาะจงแจมกับเขาได้
ใช่
ค่ะ ก็คือจะเป็นโลโก้อันนี้นะคะโลโก้บ่าวสาว
อืม
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยพี่โป๊ตเราวางแผนกันไว้ว่าเราจะทำให้เป็น abstract ถูกปะ
อืม
มันอาจจะไม่ได้สื่อออกมาว่าเป็นอักษรอะไรกับอักษรอะไรซะขนาดนั้น
ใช่
แต่จะเจอกับความ abstract ซึ่งเราจะต้องให้เส้นมันลื่นไหลแล้วก็ ให้ลูกค้าเป็นคนบอกเองว่าอันนี้สิ่งนี้ชิ้นนี้คืออะไรในความคิดของคุณ
อ่า
นะฮะแต่เราจะไหลไปให้ใช่ไหมฮะ
อืม
นะฮะนะฮะก็มาคอยตามดูละกันแมมมีการคุยแคะแกะเก่านะจ๊ะ
นี่ อืม
โลโก้อันนี้พี่โปตั้งใจว่าจะให้มันมีสักสองสามรูปแบบใช่ไหม
อืม
จะเป็นสามเหลี่ยมปาดมุม
อืม
เซาะนู่นเซาะนี่หรืออะไรก็คืออยากให้เส้นมันพาไหลไปให้ไหม
อืมอืมใช่
อะไรอย่างนี้ส่วนปุ้มก็ค่องต้องติดตามดูด้วยเหมือนกันแต่ว่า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 เธอคุณขิมใช้ม้าด้วยใช่ไหม
ใช่
นู่น
โอ
สอง้ตัวนู้นไปด้วยเค้กไม่ใช่ค่ะโอ้เค้กใช่แต่ไม่ใช่อันนี้ค่ะอันนี้ของคุณแบงค์นะคะ
ไอ้ยะ เล็กอันโน
เค้กอันโนตโอ้ ไปด้วยขอบคุณคุณขิมมากๆเลยงานนี้บ้านผู้กันค่อนข้างจะครบวงจรไม่ไม่ครบหรอกไม่ครบ <laughs> แหมเวอร์ <laughs> ค่อนข้างจะมีอยู่หลายส่วน
ใช่
ทั้งโลโก้ แล้วก็ม้าซึ่งเราน่าจะใช้เป็นยูนิคอร์นหรือเปล่านะ
อืม
น่าจะมีเขาแล้วก็ตัวเค้กนะคะก็จะเป็นจุดๆที่แบบว่าลงอยู่ทุกจุดนะคะ
ใช่
ผสมผสานกับเขาอยู่ในงานด้วย ฝากดูเลยนะคะแล้วก็จะเอารีวิวมาอวดกันอีกทีหนึ่งส่วนตอนนี้ให้พี่โป๊ตได้แบบเคลียร์ในส่วนของนางก่อนว่า
ใช่
นางจะซอยอะไรไปทางไหนเนาะ
อืม
ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ และนี่ก็คือสีที่เราจะใช้คือ Rose Gold
ใช่ โรสโก
นะคะอ่าไหนมาดูซิ เราใช้วิธีการปาดมุม ปาดสามเหลี่ยม พอมันกว้างเราปาดมุมมันเลย
อืม
พอแคบเห็นป่ะตัวเอง พอมันแคบปุ๊บมันจะถูกบีบให้กลายเป็น สามเหลี่ยมไปโดยอ่ะตรงนี้กว้างอยู่นะ พอมันเข้าปุ๊บ เข้าที่แคบเห็นไหมตรงช่วงเนี้ย
อืม
คือมันดันเข้าสามเหลี่ยมเลย แล้วก็ปล่อยให้มุดให้โผล่นะ อันนี้จะค่อนข้าง abstract นิดนึงนะจ๊ะ ต้องใช้จินตนาการในการดูนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราก็ไปสู่ ขั้นตอนการทำสี
โอ้
นะจ๊ะ อันนี้เรา test แล้วออกมาประมาณนี้ อ่า ซ้ำสัก สามสี่ รอบ ก็จะ ขึ้นเลยนะ จะมีความเงานิดนิดไม่เยอะมาก จะออกเป็น rose gold มากกว่านะคะ
ใช่
อันนี้ป้ายให้ดูก่อน แต่เราต้องรองพื้นด้วยสีเหลืองก่อน
ใช่
นะคะ เหลืองหรือแดงก็ได้ ถ้าเราอยากให้มันไปทางเฉดไหน เดี๋ยวเดี๋ยวพื้นมันก็จะดันช่วยอีกนิดนึงเนาะ
อืม
อันนี้เราน่าจะลองเหลืองเนาะ
อืม
ให้มันออกสุกขึ้นมาอีกนิดนึง ตามดูเลยนะคะ ตามดูนะคะ โอ้อรังอยู่เนอะ เอาละค่ะ เราก็ได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เราซ้ำสีลงไป ซ้ำสีลงไปหลายๆรอบ เพื่อที่จะเก็บเม็ดโฟมให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ มันก็มีความเป็นโฟมแหละ แต่ว่า ไม่ได้เป็นเม็ดโฟมตุยๆใหญ่ๆออกมาให้รำคาญตาเลยเนาะ ว้าว สวยค่ะ ดีงามที่สุดเลย ขอบคุณคุณขิงนะคะ คุณขิง Wedding Zone นะคะ ที่สุราษฎร์ธานี ก็เพจก็คือรับจัดงานแต่งครบวงจรสุราษฎร์ธานีนะคะ นี่ ปิ้ง แปะ เพจไว้ให้ดูตรงนี้ เผื่อจะไปตามงานคุณขิงได้นะ ใครอยู่โซนนั้นนะคะ งานสวยงานดีงานลดเหลือค่าเลยค่ะ เว็บ ถ้างั้นคลิปนี้เราก็คงต้องลากันไปก่อน นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวจะเอาเอ่องานสวยๆ มาแชร์ให้ดูกันว่าบ้านผู้กันทำงานสไตล์ไหนเนาะ อ่าดูเส้นมุดขึ้นมุดลงอะไรแบบนี้นะจ๊ะ แต่ละชิ้นมันก็จะแตกต่างกันไป แล้วแต่ดีไซน์ ดูการมุดการพันของมันเนาะ แบบนี้แหละจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า